จักรวาลทาสน้องกับผองเพื่อน วันนี้ขอเสนอ challenge สุดฮิต เดินข้ามสิ่งกีดขวาง น้องจะทำได้ไหม เริ่มที่น้องแมว ตัวแรกน้องเคิร์ด โอ้โห เดินชิวเลยนะ ต่อไปน้องปีปี้ อือหือ เก่งมาก
ตอนมาหาหน่อย
น้องซน
มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
คิดว่าเล่นซ่อนหาเหรอเนี่ย
ตอนมาหาหน่อย
ยอมออกมาจนได้ มาที่น้องเลโอ น้องดูงงๆนะคะเนี่ย ไปยังไงดีนะ แต่ก็ผ่านมาได้สบายมาก แล้วน้องหมาจะทำได้ไหม เริ่มที่น้องไข่ต้ม ไปทางไหนดีนะ เจอทางแล้วล่ะสิ แค่ไปไม่น่า อ้าวล้มซะแล้ว และน้องฮาจู
ดูนี่เร็ว
ข้ามมาเลยฮาจู ทางนี้ไง ไปทำอะไรในนั้น อ้าว จะไปไหนล่ะนั่น
ดูมา
เดี๋ยวก่อน
ทำไมอ้อมอ่ะ
ทางที่มายากกว่าโดดข้ามของอีกนะเนี่ย ติดตามความน่ารักของน้องๆได้ที่ Facebook Fanpage จักรวาลทาสน้องนะคะ